ครับวันนี้หลังจากซ่อมให้ลูกค้าประมาณ 5 เดือนนะครับ ก็ ลองแวะเวียนเข้ามา เยี่ยมดูนะครับ ว่าจักรมีปัญหาอะไรบ้างไหมนะครับ นี่ ตัวนี้ใช้ดีมากครับ ซ่อมมาแล้ว 4 5 6 เดือนนะครับ ก็แวะมาถามลูกค้านะครับ มีโอกาสแวะมาที่สะพานยวนบ้านยวนไซนะครับ ตอนนี้ ป้าเป็นไงบ้างป้า เย็บดีไหม
เย็บดีค่ะ
นี่ตัวนี้ตัว
หลายเดือนแล้วไม่เคยเสียเลยนะ
5-6 เดือนตีไป6 เดือน
6 เดือน6 เดือน
หลังจากซ่อมวันนั้นก็ประมาณ6 เดือน ก็
ไม่เคยเสียเลย
ใช้ดีอยู่นะ
ใช้ดี
โอ
ใช้ดี้มาก
ช่างก็สบายใจนะครับ จักดี
<laughs> จักดีช่างดีนะ
ไม่รวน
จักดีช่างดี
งานเยอะนะป้านะ
จ้ะ จักดี
นี่ร้านเล็กๆนะครับ เนี่ยดูดิเต็มเอียดเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้สุดยอดเลยครับ นี่จักรก็เก่าคนเย็บ
คนก็แก่แก่
ก็ใช้ได้ <laughs> โอเค
คนเย็บก็แก่จักก็เก่า
นี่ ครับ นี่ดูครับนี่โอ้โหดูจักรเขาแต่ละตัวนะครับ นี่
โอ้
ดูอย่างนี้นะครับ ฝีเข็มสวยแป๊บเลยครับเนี่ย นี่สุดยอดเลยป้า สายตายังเยี่ยมเลย อายุก็ยังไม่เท่าไหร่นะเนี่ย
ไม่เท่าไร75แล้ว
75แล้ว โอ้โห
<laughs> ไม่เท่าไร
ดี
เออ
สุดยอด โอเคครับ ป้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อกลับนะป้านะ
จ้า จ้า
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ